ประเด็นแรกของผมวันนี้ครับเป็นประเด็นข้อคำถามถึงพรรคประชาธิปัตย์ เป็นประเด็นข้อคำถามถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับที่ออกมาระบุว่า พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลนั้นควรจะชะลอการลงมติวาระสามการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นที่มาของสวนะครับว่า เป็นเรื่องของผลประโยชน์ขัดกันเนี่ยนะครับ เลยอยากถามพรรคประชาธิปัตย์ถามคุณอภิสิทธิ์ว่าการตั้งข้อสังเกตแบบนี้เนี่ย ไม่อายตัวเองหรือไม่อายปากตัวเองบ้างเหรอครับ เพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อครั้งที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล การแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อครั้งที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นหัวหน้ารัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีอันนั้นชัดเลยครับ ว่าแก้แล้วเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ อันนั้นเข้ากับการทำที่คนเชื่อได้เลยนะครับว่าเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนั้น เป็นต้นว่าการแก้บัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์จากร้อยเป็นร้อยยี่สิบห้าแก้สสเขตจากสี่ร้อยเหลือสามร้อยเจ็ดสิบห้าอันนั้นแหละครับ เป็นผู้ได้ประโยชน์แล้วก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ขัดกันชัดเจน ซึ่งการตั้งคำถามแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นที่มาของสวนั้นเป็นการดำเนินการตามกรอบที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนคงจะจำได้นะครับ ว่าเราเคยจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับมาแล้ว ซึ่งในครั้งนั้น องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ให้ความเห็นได้วินิจฉัยชัดเจนว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับไม่น่าจะทำได้ และแนะนำด้วยซ้ำในครั้งนั้นว่าให้ไปแก้เป็นแบบรายมาตรา เที่ยวนี้ไม่มีอะไรผิดฝาผิดตัวไม่มีอะไรใหม่ครับเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามกรอบที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้คือแก้ไข แบบรายมาตรา นี่ทำตามคำแนะนำทำตามกรอบคำตัดสินทำตามกรอบคำวินิจฉัย ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป๊ะเลยครับไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไม่มีอะไรผิดรูปไปเพราะฉะนั้น การเดินหน้าโหวตวาระสามประเด็นที่มาสวจึงจะต้องเดินหน้าต่อไปครับไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องผิดกฎหมาย และจะไม่ขัดรัฐธรรมนูญไม่ขัดตามหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็คงจะยึดมั่น ในแนวทางที่ตัวท่านเองเนี่ยนะครับเป็นผู้ให้กรอบไว้ เป็นผู้ขีดเส้นไว้ว่าแก้ทั้งฉบับไม่ได้แต่แก้รายมาตราได้ ไม่มีใครลืมครับและคนไทยก็ไม่ลืมพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ลืมครับวันนี้เป็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบรายมาตรา และหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็คงจะช่วยกันนะครับเพื่อทำให้ระบบ ได้เข้มแข็งแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ เปรียบเสมือนเราช่วยกันทำถนนหนทางให้ดีครับทำระบบสัญญาณเตือนไฟจราจรไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวให้ดีทุกคนต้องเคร่งครัดตามกฎกติกาที่เป็นสากลแบบนี้ไม่ใช่ถนนดีไฟดีสัญญาณดีแต่มีคนไปขับขับรถคร่อมเลนเพื่อน อำนาจตุลาการทำหน้าที่ในการตัดสินถูกต้องครับแต่อำนาจนิติบัญญัติต้องมีหน้าที่ในการออกกฎหมายบัญญัติกฎหมายหรือแก้กฎหมายได้ รัฐบาลมีหน้าที่ทำตามการบริหารตามกรอบกฎหมายที่ระบุไว้ แต่วันนี้ตั้งคำถามว่ามีใครพยายามจะขับรถคร่อมเลนคนอื่นหรือไม่ แล้วก็ขอยืนยันกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับว่าไม่มีเรื่องผลประโยชน์ขัดกันไม่มีการได้ประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ